จากแกริกดีไหมได้ยินครับ
Go for Garrick.
การก่อการร้ายเข้าขั้นวิกฤตแล้วอาจจะมีผู้ก่อการร้ายหลายคนอาจเป็นมือระเบิดหรือแย่กว่านั้น อีกแล้วเรามีพลซุ่มยิงไหมครับ
We have snipers in position.
ปฏิเสธ เราไม่สามารถทำให้ประชาชนแตกตื่นได้
Terrorists know that too, sir.
และผู้ก่อการร้ายมันรู้ด้วยไหมล่ะครับแกริกจะทำให้ลอนดอนเป็นสนามรบโอเคไหม
Yeah, Chris.
รับทราบแจ่มแจ้ง
Out.
เลิกติดต่อ เหมือนเราต้องพึ่งตัวเองแล้วว่ะพวก
We'll handle it.
เราเอาอยู่นะ
Let's get it done, yeah?
มาจัดการให้จบๆไปเถอะโอเครับทราบ
Sergeant?
จ้า
Heads up.
นั่นไง
White van.
รถตู้สีขาว
Weapons in view.
เห็นอาวุธชัดเจน
That's them.
เจอแล้ว เซเบอร์ทูเรียกเร
Saber to Raven, white van, multiple military-age males, weapons visible, moving to intercept.
เว่นรถตู้สีขาว ทหารเพศชายหลาย คนติดอาวุธกำลังเข้าสกัด รับทราบนอกจากว่าจำเป็นต้องจู่โจมห้ามเปิดการปะทะโดยเด็ดขาด รถตู้สีขาวฝั่งซ้าย ไปไป มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ชิบหายมันบอกเพื่อนละ อย่าขยับ หยุดหยุดยกมือขึ้น หมอบลงเดี๋ยวดิ กูจะไม่พูดซ้ำนะ โอ้ ปืนเอาชิบหายเพื่อนตาย1 2 3ด้านหลังด้วย4โอเค ลุกตายแล้วไอ้เหี้ยมันยิงเขา เซเบอร์ทูเกิดอะไรขึ้นข้างล่างนั่น
Detonation at Piccadilly Circus.
มีเหตุระเบิดที่พิคาดิลี่เซอร์คัสเกิดเหตุการณ์ยิงกันเจ้าหน้าที่บาดเจ็บขอทีมแพทย์ด่วน ดูสิคายมันมาเล่นเราถึงบ้านเลย อุ้ย ตัวที่3ตาย คนเยอะไปหมดเลยต้องยิงระวังมากอะ ทางไหนอันนี้ อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ถือปืนไม่ใช่ ไปที่นี่อุ้ย ตามมา ใครพูดอยู่ทางขวา โอเคใช่ไหม
Stay down. Yeah, get these people safe.
พาผู้คนที่นี่ไปที่ปลอดภัยรับทราบเฮ้ยข้างบนอะไรอ่ะเฮ้ย RPG โอ้โหมันเล่นของหนัก คิดแม่มันมาถึงบ้านเลย เฮ้ยซ้ายมี1 2โอ้เพลินเลยนะข้างบนเฮ้ยในร้านหนังสือโอเค ลงไหมลงหนึ่งเฮ้ยข้างบนหนึ่ง เรียบร้อย ไหนดูซิพวกมึงทำอะไรกันอยู่ โอ้โห เพลินเลยนะมึง1 2
This is Saber 2.
นี่เซเบอร์ทูร้านหนังสือเคลียร์แล้ว โอ้แล้วเสียงเพลงอย่างชิวอุ้ยพ่อมึง โอเคสายลวก ไม่มี เฮ้ย นั่นไงกูว่าแล้ว โหเฮียอะไรเนี่ย เกิดเฮียอะไรขึ้นครับเนี่ย เฮ้ย อะไรหลบหลังรถ
Where's the bloody army?
ไม่ยิง ยิง ตัวนึง เฮ้ยยิงไม่โดน พ่อมึงมาพ่อมึงมาอุ้ยติดระเบิด เกือบ
Are you good?
โอเคไหมโอเค
They're falling back to the Tanto building.
มันถอยกลับไปตั้งหลักที่ตึกแทนโท โหระเบิดแบบ ไอ้เหี้ยมาบุกถึงบ้านเลยโอ้โห เฮ้ย โอ้โห เชี่ยเป็นชิ้นเลย
Raven Saber 2, officers down outside the Tanto building.
เลเว่นเลขเซเบอร์ ทูเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอยู่ด้านนอกตึกแทงโทหลายคนขอย้ำเจ้าหน้าที่บาดเจ็บ
Officers down.
ให้ตายสิแล้วเรื่องตัวประกันล่ะ
Get in the building.
ผมต้องเข้าไปในตึก stand by เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พวกเดียวกันพวกเดียวกันเห็นแล้วมีวุฒิไหมมีครับ กัปตันมาแล้วอะ กัปตันไพรส์
Sergeant Garrick.
จากกาลิกครับ คุณมากับผม รับทราบ
Check those corners.
ดูมุมให้ดี
Hostages up top.
มุมบน ตัวประกันด้านบน ช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยด้วย รับทราบรับทราบโอเคไม่ใช่พวกมันนะ เอามันออกไปเอามันออกไปจ้าช่วยหน่อย ช่วยหน่อยฉันไม่ใช่พวกมัน ฉันไม่อยากตายฉันไม่อยากตายเพื่อนฉันอยากกลับบ้าน
Can you help him?
ช่วยเขาได้ไหมผมช่วยอยู่5 วิพ่อมึง มันจะระเบิดแล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่มีเวลาแล้ว ทำอะไรเนี่ยโอ้โหกัปตัน หยอดอย่างนี้เลย
All stations.
ทุกหน่วย กู้ระเบิดได้แล้ว เตรียมทีมแพทย์ได้พร้อมเราจะออกไปแล้ว
Everybody stay calm.
ทุกคนใจเย็น
We're gonna get you out of here.
เราจะพาคนออกไปจากที่นี่
You broken?
เจ็บไหม
I'm good.
ผมโอเคครับ ไปกัน กู้ระเบิดแบบกัปตันไพรส์ <laughs> โยนแม่งเลยแต่ก็ช่วยหนึ่งคนไอ้แบบฆ่าหนึ่งคนช่วยอีก10อ่ะมันโอเคกว่าดีกว่าตายหมู่อยู่แล้ว ก็คุ้มกว่าตายหมู่ โอ้โห
You saved lives today.
วันนี้คุณช่วยไว้หลายชีวิตเลยจ้ะ
This shouldn't have happened.
มันไม่ควรจะเกิดขึ้นแต่แรกด้วยซ้ำครับท่าน
They sent us in half
เพราะเขาส่งเรามาแค่ครึ่งโหล
so everyone
เพื่อที่ได้เสแสร้งว่าไม่ได้อยู่ในสงคราม ใช่ตอแหลแม่งทั้งหมดนั่นแหละ ทำไมเราต้องถูกมัด
Why have we got our hands tied?
มือชกด้วย แค่
Let's just take the
ถอดนวมแล้วต่อยกันไปเลย
Sir.
ขอโทษครับท่าน
Go on.
ว่าไป
We don't stand a chance if we go against rules of engagement, Captain.
เราไม่มี สิทธิ์ชนะถ้าเกิดทำตามกฎนะกัปตัน
They can tell us where,
เขาบอกเราได้ว่าต้องทำ ที่ไหน
tell us when,
เมื่อไหร่
don't tell us how.
เตรียมมาบอกเราว่าต้องทำยังไง
Myself for weeks.
พวกผมแก่รอยพวกมันมาเป็นอาทิตย์
You had actionable intel on this.
แสดงว่านายก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้
Quite a bit, sir.
ประมาณหนึ่งครับท่าน
Okay, Gary.
โอเคแกริก
You're with me.
นายมากับฉัน
Al-Qatala's claiming responsibility.